สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่สวน เอ็ม เอ็ม นะครับ จากที่เราโดนพายุถล่มโรงเรือนพังไปนะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบๆหายไปนะครับกำลังเศร้าๆนะครับ แล้วก็กำลังขนต้นไม้ย้ายต้นไม้ออกจากซากปรักหักพังนะครับ แล้วก็กำลังวางแผนว่าจะไปยังไงกันต่อนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับ ก็อยากได้พบเจอเนาะ ได้พบเจอได้เอาคลิปมาลงเนาะกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปดีกว่านะครับ จะไปเครียดไปเศร้ากันทำไมนะครับ มาถ่ายคลิปให้ดูดีกว่านะครับ วันนี้จะพามาดูดอกตอลูกผสมนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอลูกผสมผมออกดอกนะครับ นี่ อันนี้คือดอกที่ยังไม่บาน อันนี้จะเป็นดอกที่แบบเหมือนแบบผมว่าคล้ายๆกับดอกแก้วมังกรเนาะ เขาชูออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เขาออกดอกแบบตุ่มเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ตุ่มเล็กๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เหมือนจะออกเป็นหน่อเนาะ แต่ไม่ใช่หน่อ เป็นดอกนะครับ ชี้ออกมาเล็กๆอย่างนี้ ก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ กว่าเขาจะโตมาแบบนี้ได้นะครับ นี่ก็จะโตมา อันนี้ก็คือใกล้บานแล้ว น่าจะประมาณอีก สามสี่ วันนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับ นี่ เรามีดอกบานแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ โอ้ย ดอกบานนะครับ ดอกบาน นี่ ต่อลูกผสมออกดอกบานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในเต็ม โตเต็มที่แล้ว ดอกพวกนี้นะครับ จริงๆหาชมยากเนาะ ดอกตอลูกผสม ดอกตอสามเหลี่ยมนะครับ มันเขาเรียกว่าอะไร มันออกดอกยากนะครับ มันต้องได้อายุของเขาจริงๆเนาะ ได้อายุของเขาจริงๆ ไม้กราฟบางต้นนะครับ พวกฟามิโก้ ซีเปียบี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซีเปียเอ ผมอะเพิ่งเคยเห็นดอกเมื่อปีนี้นะครับ เลี้ยงมาก็นานแล้ว จริงๆเหมือนกับเขารอให้ได้อายุเนาะ ถึงจะออกดอกนะครับ แต่ไม้บางต้นก็แค่กราฟเล็กๆก็ออกดอกแล้วนะครับ ก็แล้วแต่สายพันธุ์ อย่างพวกนี้ก็คือเขาจะออกดอกยากนั่นเองนะครับ มันจะมีไม้ที่ออกดอกยากออกดอกง่ายนะครับ อันนี้ผมว่าออกดอกยากนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะ <laughs> แต่ของผมก็ออกเยอะอยู่ อาจจะเป็นออกดอกง่ายก็ได้นะครับ พวกตอนะครับ ออกทุก เนี่ยแปลงนี้ก็ออกแล้วก็จะมีแปลงถุงดำออกนะครับออก ออกเพียบเลยนะ ปีนี้เราก็ มีอาจจะได้เมล็ดตอลูกผสมเดี๋ยวผมต้องดูว่าจะผสมยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูเกสรกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยอันนี้คือเกสรตัวผู้นะครับเนี่ยเนี่ยรอบๆเนี่ย อันนี้คือเกสรตัวเมีย นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาต้องผสมไหมนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกนะครับว่าที่บ้านเคยมีแล้วไม่ต้องผสมก็ติดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือว่ามันต้องผสมถ้าไม่ผสมไม่ติดนะครับอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่รู้นะครับอันนี้ เดี๋ยวผมว่า เอาแบบผสมดีกว่าจะได้แบบชัวร์ๆเนาะ ชัวร์ๆนะฮะ ผมมีแค่พู่กันมานะครับ อุปกรณ์ผสม เนี่ยมีพู่กันมาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมให้ดูนะครับเดี๋ยว นี่เดี๋ยวถ่ายดอกก่อน โน่นแล้วก็มีตรงโน้นอีกนะ ส่วนแปลงนี้ก็กำลังออกนะครับ ที่เห็นตอลูกผสมนอนกันอย่างนี้เพราะว่า โดนพายุซัดนะครับล้มหมดนะครับตอนแรกก็กะว่าจะ เก็บไว้จำหน่ายนะครับ ทีนี้ล้มไปหมดงอไปหมดก็ขายไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรอทำพันธุ์ ก็คือรอให้เขาตั้งใหม่ก็คือชุดใหม่ครับรุ่นลูกเขา รอรุ่นลูก ก็คงอีกประมาณ สามสี่ เดือนครับเขาก็จะตั้งเราก็ อาจจะได้ตอนสวยๆหรืออาจจะโดนพายุถล่มอีก <laughs> นั่นน่ะสินะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอนาคต ธรรมชาตินะครับอันนี้ตองเราก็โดนพายุถล่ม นี่ ดู ดอกมาเพียบ เดี๋ยวมาดูดอกนี้กันนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราลองผสมกันดีกว่านะครับ มานะครับผมใช้คู่กันเขี่ยเกสรตัวผู้ครับ นี่ เขี่ยไปนะครับ โอเคนี่ ประมาณนี้ต่อมาเราย้ายไปต้น อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ เราก็ ผมหามุมกล้องกัน เอาคู่กันนะครับไปใส่เกสรตัวเมียเกสรตัวเมียอยู่ข้างกลางนะครับนี่ ทาไปนะฮะ ทาไป ทาทั่วนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะวิธีผสมตอนลูกผสมยังไงนะอันนี้คือมั่วนะครับ แล้วเราก็ไปไปทาเกสรตัวผู้นะครับไปเอาละอองเรนูนะครับ จากเกสรตัวผู้นะครับนี่ โอเค ต่อไปเราก็กลับมาต้นเดิม แล้วก็เอามาป้ายเกสรตัวเมียนะครับ นี่ อันนี้ผมเอาวิธีผสมแบบนี้มาจากยิมโนนะครับ โอเค เราทาทั่วแล้วเราก็ป้ายเกสรตัวผู้ใหม่นะครับ ก็คือต้องผสมข้ามต้นนะครับ ปกตินะครับ นี่เราก็ทาไว้นะครับ ต่อมา เราก็ทา เฮ้ย เราต้องทาเกสรตัวเมียติ นะ ทาเกสรตัวเมีย ทาให้ทั่ว แล้วก็ป้ายเกสรตัวผู้ โอเคนะครับ แล้วก็ ทำซ้ำๆนะครับ วนไปวนมานะครับ นี่แล้วก็ป้ายไปนะครับ แล้วก็กลับมาตอนนี้ แล้วก็กลับมานะครับ ทาทา โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ประมาณอย่างน้อยก็สักสองรอบ อย่างมากก็สามรอบสี่รอบนะครับ เพื่อความชัวร์นะ ความชัวร์จะได้ติดชัวร์ๆ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอชมว่าจะติดไหมนะครับ จะติดไหม เดี๋ยวผมรอดูอีกทีนะ แล้วก็มาถ่ายกันอีกทีดีกว่าว่าติดไหม เดี๋ยวลงไปในคลิปเดียวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนติดหรือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันนะครับ กับตอลูกผสมเนาะ วันนั้นที่เรามาถ่ายคลิป ออกดอกกันนะครับ ที่ผมพูดไปว่าต้องผสมเกสรไหมนะครับ วันนี้ เรามาดูกันนะครับ วันนั้นเราผสมไป นี่ ดูดอกเขาเหี่ยวไปหมดแล้ว แต่เขายังเหลือตรงนี้นะครับ นี่ เหมือนแบบฝักแก้วมังกรนะครับ เหมือนฝักแก้วมังกร นี่ เดี๋ยวเขาก็น่าจะผมเดานะ น่าจะติดนะครับ น่าจะแบบ อาจจะติดฝักเองแบบไม่ต้องผสมก็ได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวรอผู้รู้มาตอบ เดี๋ยวเขาจะใหญ่ขึ้นเนาะ เหมือนตอไอ้ลูกแก้วมังกรเนาะ แล้วเขาก็จะบวมๆขึ้นไปเรื่อยจนสีแดง แล้วเราก็เก็บเมล็ดได้นะครับ เก็บเมล็ดได้ แล้วก็ไปเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ของผมได้มาจากเพาะเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ตอลูกผสมของเรา นี่ เนี่ยนะครับ ผมว่าน่าจะติดแล้วแหละนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็คงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ เหมือน ไอ้แก้วมังกรเลยนะครับ นะครับ มีหลายลูกเลยนะฮะ ถ้าเกิดมีเมล็ดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแบ่งเนาะ ไปแบ่งไปทางเฟซไอ้แคคตัสบ้านเฮียนะครับ แคคตัสบ้านเฮีย เดี๋ยวให้ทีมทีมงานแคคตัสบ้านเฮียไปขายนะครับ ชุดละเยอะๆเลย หนึ่งหลอดไปเลยนะครับ ให้เต็มไปเลย ราคาถูกๆ ถ้าได้เมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันมีเมล็ดเยอะไหมนะครับ เพาะเมล็ดแล้วก็ เอามาปลูกอย่างผม มันก็จะได้เยอะๆอย่างนี้นะครับ ตัดปลูกตัดปลูกนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ ไม่เหมือนกับไปซื้อตอสำเร็จรูปมาปลูกเลย มันก็จะแบบง่ายนะครับ แบบไม่ต้องมาเพาะเมล็ดอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันจะได้จำนวนที่เยอะเนาะ ถ้าเพาะเมล็ดนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นวิวัฒนาการการเจริญเติบโตอะไรอย่างนี้ เราก็มีความสุขนะครับ แบบสำหรับการดูเพลินๆอะไรเงี้ย การแบบเหมือนแบบนั่งดูว่าการเจริญเติบโตของเขาใช้เวลาตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนั้นนะครับ โตมาอย่างนี้อะไรอย่างนี้เราก็มีความสุขดีนะครับ ได้ดูเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้อยากซื้อไม้ต้นใหญ่เลยนะครับ ซื้อต้นเล็กๆอะไรดู การเจริญเติบโตของเขานะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มา ดูฝักของ ตอลูกผสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงผู้ติดตาม เก้าพัน ซับสไครบ์ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดให้เรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็โรงเรียนก็เพิ่งพังไปเนาะกำลังสร้างเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะทำคลิปให้ออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเงียบๆไปก่อน อาจจะไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ ก็มีปัญหาอุปสรรคนิดหน่อยในการดำเนิน งานในสวนนะครับ เดี๋ยว กลับมาทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งไปแล้วครับ สวัสดีครับ